บันทึก อ่า เรามาสอนทำอ่า SNT Driver Hub นะฮะ SNT Driver Hub นะครับผม เริ่มจากเข้าที่คอร์ดเราครับ แล้วก็ไปที่ อ่า นี่ครับผม แจ้งเตือนเช็คอิน แล้วก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาในเว็บเดิมเราครับ ล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วก็มานี่ นี่ครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วแต่นะคุณจะไว้ไหนนะครับผมเอาไว้ไดได E แล้วกันผมไว้ได E ปุ๊บ ดาวน์โหลดเสร็จก็เข้าไปได E เรากดเข้าไปแล้วก็ไปแตกไฟล์ ย้ำนะต้องแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ แตกไฟล์ ไฟล์ได้ตัวนี้มาก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันมีสองตัวจะเขียนว่าแอปพลิเคชัน แต่ผมเป็นภาษาไทยไง กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันจะขึ้นนี้แล้วก็กดข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ยืนยันเรียกใช้ อ่าจะเจอหน้านี้ปุ๊บ เราก็กดคำว่าเชื่อมต่อ แล้วรอโค้ด โค้ดไม่มีโค้ดเราก็ไปอยู่ในเว็บเรานี่ไง เว็บนี้ที่เรา นี่ไง เห็นไหม กดตรงนี้ทีนึง สร้างโค้ด ก๊อปปั๊บ Ctrl C ปุ๊บ เราก็ไว้ที่โค้ดเลยครับ เนี่ย ตีเลยกรอกโค้ด ปุ๊บ กดตกลง นี่ครับผม เรียบร้อย นี่คือชื่อผมขึ้นมาแล้ว แล้วก็ล็อกอินร้อยก็ นี่ก็ดูว่ากดไว้ประมาณอย่างผมเนี่ยครับ เนี่ย แล้วก็กดลบหน้าจอลง แค่นั้นนะฮะผม แค่นั้นคือเสร็จเลยครับ ทำแค่นี้เองฮะ ทำแค่นี้เอง